มาพูดถึงการเล่นกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เป็นเจ้าพ่อของการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ เล่นฟุตบอลบิวอัพ
ครับ
ตั้งแต่แดนหลังผู้รักษาประตูจนถึงหน้าประตู กดดันไหมเพราะว่าบางทีพี่ยืนอยู่ข้างสนามเวลาซ้อมหรืออะไรเงี้ยเตะทิ้งเตะขว้างนี่โดนตะคอกด่านะนักเตะยอดเยี่ยมที่ ตัวของ เกมมองว่าปีที่แล้วทำผลงานได้ดีให้กับทีมให้ใคร
อืม
มีความคิดอยากจะไปเหมือนแบบไปฝึกซ้อมที่เจลีกมาเห็น3คนเข้าไปเนี่ยเราได้ดูคลิปดูรูปอยากไปไหม
ก็อยากไปครับอยากแบบไปซ้อมไปแบบไปสัมผัสบรรยากาศอะไร
เออ อยากพอพี่ว่าส่วนสูงนี่ได้เลยนะเท่าไหร่นะ100
188 89 ไม่ครับผม
เออร้อยนอกรอบนิดนึงเป็นอะไรกับครูปรีชา
นับว่าเป็นหนึ่งดาวรุ่งของสโมสรเมืองทองที่ซีซั่นที่ผ่านมาถือว่าแจ้งเกิดได้พอสมควรนะครับสำหรับเกมทรงวุฒิ ใคร่ครวญนะฮะเมื่อเจ้าตัวถูกโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้จับลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงก็บ่อยนะครับรวมไปถึงได้รับโอกาสในการลงสนามในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็บ่อยด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็สามารถลงมายืนทำหน้าที่เซนเตอร์ด่านสุดท้ายเคียงคู่กับลูคัสโฮชาเยสเปอร์นิวโฮมหรือพี่ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวได้อย่างลงตัวล่ะครับและแอดเองก็ถือว่าปีที่แล้วเจ้าตัวทำผลงานได้น่าพอใจในภาวะที่ยังเป็นดาวรุ่งที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองล่ะครับวันนี้เมืองทองทีวีมีบทสัมภาษณ์เจ้าเกมทรงวุฒิ ใคร่ครวญมาฝากครับ
อยู่กับน้องเกมทรงวุฒิ ใคร่ครวญนะครับเป็นช่วงของ pre-season ช่วงนี้
ใช่ครับ
นะฮะปิดที่ผ่านมาชาร์จแบตเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
ไปไหนมาบ้าง
ก็อาจจะกลับบ้านแต่ก็แบบก็อยู่ส่วนมากอยู่ที่ห้องที่คอนโดครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เริ่มเข้าสู่การเตรียมตัวสำหรับซีซั่นใหม่
ใช่ครับก็สิ้นเดือนนี้ครับ
ย้อนกลับไปถามภาษาที่หนึ่งปีที่แล้วถือว่าตัวเองได้ไปที่ว่าการอำเภอไหมได้ไปแจ้งเกิดไหมปีที่แล้ว ถือว่าแจ้งเกิดไหม
<laughs> ครับผม
ถือว่าตัวเองโอเคใช่ไหม
ก็ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ
อืม เพราะว่าพี่มองว่าเป็นเด็กดาวรุ่ง วัย 21 22 ตอนนั้นนะที่ขึ้นมาแล้วได้เล่นอย่างสม่ำเสมอ
ครับผม
มากๆเลย
ครับ
นะฮะมีประทับใจเกมไหนบ้างไหมเป็นพิเศษ
อย่างในช่วงเลกแรกก็น่าจะเป็น อาจจะแบบว่า ไปเยือนลำพูนอะไรเงี้ยครับอาจจะแบบ
ไปเยือนลำพูนอ๋อเราบุกไปชนะนี่
ใช่ใช่ชนะครับเพราะแบบว่าผมก็แบบเพราะช่วงแรกๆก่อนหน้านั้นจะแบบว่า
เออ อืม
ผลงานยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืมอืมอืม
แล้วพอไปเล่นที่ลำพูนผมก็ได้ลงตัวจริงด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเอาชนะเยอะด้วยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
อืม
ดีใจกับทีมอะไรเงี้ย
อืมจริงๆวันนั้นพื้นสนามก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะมันเล่นยากแต่ละคน
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เรายากนะลำพูนเองก็ยากนะ
ใช่ครับ
การที่เราได้ยืนกับเซนเตอร์หลายๆคนอย่างลูคัสเยสเปอร์หรือพี่ตองหนึ่งนะฮะ
ครับผม
แต่ละคนได้ให้เทคนิคหรือให้อะไรเราบ้างไหม
ก็ น่าจะแบบว่าก็แบบให้แบบกล้าเล่นอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากถ้าแบบเป็นแบบพี่ตองแล้วก็จะคุยง่ายหน่อยอะไรแบบ
อืม อืม
ขอแบบสั่งการหรือแบบพี่เขาสั่งการแล้วเราจะฟังรู้เรื่องหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าแบบว่าเป็นแบบต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็จะ
<laughs>
เราก็จะบางทีอาจจะไม่เข้าใจบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามแบบให้เข้าใจอะไรเงี้ยครับ
เออ มันต้องใช้เวลาในการที่ยืนคู่กันบ่อยๆบ่อยๆมันจะรู้สไตล์ว่าใครจะเข้าใครจะซ้อนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับ
แล้วยืนกับใครแล้วรู้สึกแบบว่าเออแบบ แมตช์นี้กูปลอดภัยแน่ๆเว้ยกูไม่เสียประตูแน่มีไหม
มันก็บอกยากนะเพราะส่วนมากก็แบบอาจจะบางทีก็ไม่ลงตัวจริงบ้างก็ลงแบบไปช่วงท้ายเกมอะไรอย่างงี้ครับ
อืม เออ เออ
ส่วนมากใช่
เพราะว่าเกมเคยทักมาหา พี่นายนะแบบว่าเกมการท่าเรือเขาลงเหมือนช่วงใกล้ทดเวลาบาดเจ็บเขาขอรูปไม่มีเพราะช่างภาพเลิกถ่ายไปแล้ว <laughs> คือได้ลงมาแค่แบบช่วงทดเวลาบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยนะ
ใช่ ครับ
เออแต่ยังไงก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยก็ได้รับโอกาสในการลงสนาม
ใช่เป็นแบบ moment ที่ดีอะไรเงี้ยกับพลิกกลับมาชนะอะไรเงี้ย
เออ จริงจริงแต่ว่าเกมนัดสุดท้ายที่เล่นที่บ้านน่ะก็ได้รับคำชมเยอะนะเพราะว่าถือว่าเป็นเซนเตอร์ไทย
อืมครับ
ที่ยืนคู่ก็ได้แบบเนียนตามากแล้วก็เอาแดเลอยู่อ่ะ
ครับผม ครับ
มีเทคนิคยังไงตอนนั้นที่รู้ว่าอ่ะผู้เล่นเจ็บเกือบทั้งหมดเลยแล้วต้องยืนไทยคู่อ่ะ
ก็แบบเหมือนโค้ชก็แบบบอกว่าแบบให้แบบพยายามแบบไม่ให้เขาแบบพลิกบอลหรือแบบ เหมือนแบบ
อืม
พยายามทำไงก็ได้แบบไม่ให้เขาแบบไม่ turn บอลไม่แบบไม่ให้เขาพลิกบอลอยู่กับตัวอะไรเงี้ยไม่ให้เขา
อืม
turn อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยแบบเขาก็ชนเราก็ชนบางทีก็ทำให้เขาเสียจังหวะบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวนี่เซนเตอร์ไทยก็ได้นี่
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> เออนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่มีคนชมเยอะเลยทรงวุฒิกับตองหนึ่งชาติชายนะครับ
อืมครับ ครับผม
มาพูดถึงการเล่นกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เป็นเจ้าพ่อของการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่เล่นฟุตบอลบิวอัพ
ครับ
ตั้งแต่แดนหลังผู้รักษาประตูจนถึงหน้าประตู กดดันไหมเพราะว่าบางทีพี่ยืนอยู่ข้างสนามเวลาซ้อมหรืออะไรเงี้ยเตะทิ้งเตะขว้างนี่โดนตะคอกด่านะ
อืมก็มีบ้างครับก็บางทีก็ต้องแบบพยายามแบบเล่นเล่นเล่นกับพื้นก่อนแบบเล่นแบบตามที่เขาแบบบอกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่มันก็บางทีเราแบบไปเตะอย่างเงี้ยเราก็อาจจะโดนด่าได้อะไรเงี้ยจะโดนว่าโดนแบบ
แล้วมันเครียดไหมหรือว่ามันต้องมาตั้งแต่การฝึกซ้อมละ
ใช่ครับเราก็อาจจะแบบว่า ทำตอนซ้อมแบบให้แบบให้มันเข้าใจอะพี่มันจะแบบอาจจะเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
เออ คือพยายามเล่นลิงให้มันแบบเอาตัวรอดให้ได้ก่อนใช่ไหมฮะการเล่นฟุตบอลแบบบิวอัพนี่มันมาจากลิงด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
small size ของลิง
ก็แบบต้องแบบพยายามไม่กดดันด้วย
แล้วมันก็ต้องมองหา choice ในการตัวเลือกในการออกบอลด้วย
ครับผม
ตอนแรกๆซีซั่นอาจจะกดดันแต่มาท้ายๆซีซั่นไม่กดดันแล้วใช่ไหมการเล่นบิวอัพ
ครับก็เริ่มแบบ เหมือนเราเริ่มเข้าใจแล้วครับแต่แบบมันก็ความกดดันก็อาจจะน้อยลงอะไรเงี้ย
เอ อ คู่ต่อสู้มา pressing ก็มาดีครับอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs>
<laughs> แล้วบางครั้งแบบว่าสมมุติว่าเราเล่นบิวอัพกันเงี้ยแล้วมันไปจบที่ประตูนี้แบบเฮ้ย เจ๋ง
มันก็อาจจะรู้สึกดีอะไรที่แบบ
รู้สึก อ๋อที่เราซ้อมมา
อาจจะแบบเริ่มใช่อาจจะแบบเริ่มตั้งแต่ประตูซ้ายขวาอะไรเงี้ยไปถึงจนหน้าจนถึงแบบเป็นสกอร์อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดี
อืม อ่า ก็ได้เห็นว่าอ๋อที่โค้ชมาริโอเขาบอกเอาไว้มันก็เป็นอย่างนี้เองที่เขา
ครับ
เข้มตอนฝึกซ้อมว่าไม่ให้เตะทิ้งเตะขว้างแล้วมันไปจบแบบนี้เองใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทีเนี้ยปีที่แล้วถือว่าโอเคเราอาจจะพลาดในการที่ไม่ได้ไปเล่น ACL รอบเพลย์ออฟนะแต่ว่าพี่ว่าจากการที่เราอยู่โซนท้ายตารางขยับขึ้นมาถึงที่4
อืมครับผม อืมครับ
มันก็โอเคในระดับหนึ่งในเรื่องของการ พลิกกลับมานะฮะ
ครับ
นักเตะยอดเยี่ยมที่ ตัวของ เกมมองว่าปีที่แล้วทำผลงานได้ดี ให้กับทีมให้ใคร
อืมส่วนมากผมว่า ก็ผมยกให้ทั้งทีมนะพี่แต่แบบเพราะช่วงหลังเราก็แบบฟอร์มดีมาเรื่อยๆชนะมาแบบติดติดกันอะไรเงี้ย
อืม อืม นี่สารัชอยู่เย็นหรือทรงวุฒิอยู่เป็นเนี่ย
ใช่ครับ อยู่เป็นนะ
<laughs> ชมทั้งทีแต่ถ้าเอาเจาะจงอ่ะเจาะจงนิดหนึ่งได้ไหมให้ใคร
<laughs> ครับ อืม ผมให้พีเตอร์พี่เคนแล้วกันครับ
ทำไมล่ะเออตอบเหมือนในนี้เลยวิลเลียมฟ็อกเลย
ไม่เพราะแบบว่าเขาก็แบบ กองกลางเขาแบบคอยเชื่อมเกมจากแดนหลังไปหน้าเล่นเกมรุกเกมรับเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับเหมือนแบบตัวแบบเป็นคนคุมจังหวะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมเพราะบางทีแดนหลังเราแทงบอลเขาให้ทั้งสองคนนี้เราก็จะสบายใจใช่ไหมว่าเดี๋ยวเขาก็ไปต่อของเขาเองได้แล้วเขาก็เป็นกุญแจสำคัญ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
ของชัยชนะให้แต่ละเกม
ครับผม
นะ เสียดายไหมพอเราแบบว่ามีชื่อถูกเรียกไปซีเกมเหมือนกันแหละแต่ทีนี้ทางโค้ชมาริโอบอกว่าไม่ปล่อยเพราะว่าน่าจะเป็นตัวสำคัญในการเล่นช่วงท้ายซีซั่นจะได้โอกาสตรงนี้ที่ไม่ได้ไปซีเกมไหม
ครับ ครับ มันก็เสียดายครับเพราะแบบ
อืม
มันก็มีชื่อไปอะไร
อ่าฮะ
ใช่เราก็เสียดายครับ
ครับ
แต่ก็
แต่ไม่ไปก็ดีแล้วเผื่อวิ่งผ่านหน้ากล้องไป
ผมไม่มีครับ
<laughs> ก็คือเสียดายตรงที่ไม่ได้ไปซีเกมเพราะว่าปีหน้ามันก็ไปไม่ได้แล้วแต่ชิงแชมป์
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อาเซียนได้เนี่ยอายุยังไม่เกินใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ก็เป็นรุ่นนี้แหละครับ
ก็หวังว่าถ้าจังหวะอะไรมันเหมาะเจาะอาจจะมีโอกาสได้ไปติดทีมชาตินะ
ครับ
ก็ไม่สายเกินไปหรอก
ครับผม
สิ่งที่เกมทรงวุฒิคิดว่าตัวเองต้องพัฒนาในซีซั่นหน้า
อืมก็อาจจะเป็นแบบเรื่องร่างกายด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แบบ อาจจะเป็นพวก speed บอลแบบการอ่านเกมแบบอาจจะต้องดีกว่านี้อะไรเงี้ยบางจังหวะแบบเราต้องมีสมาธิให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม อือหือ แต่ก็บางคนออกบอลจากแนวหลังดีนะพี่ออกบอลแนวลึกก็ดีแล้วบางทีการออกบอล direct switch ซ้ายขวานี่ก็ดีนะ
ครับ
แต่ว่าก็คงต้องให้ชัวร์กว่านี้
ใช่ครับ
เออ นะแล้ว มีความคิดอยากจะไปเหมือนแบบไปฝึกซ้อมที่เจลีกมาเห็นสามคนเข้าไปเนี่ยเราได้ดูคลิปดูรูปอยากไปไหม
ก็อยากไปครับอยากแบบไปซ้อมไปแบบไปแบบสัมผัสบรรยากาศอะไรเงี้ย
เออ เอออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเราอยู่ห่างแค่ไหนอะไรยังไงแล้วเราต้องพัฒนายังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากไป
ครับผม
เออนะฮะก็ถ้าผลงานดีๆในลีกในซีซั่นหน้าก็มีโอกาสนะเพราะพี่ว่าส่วนสูงเนี่ยได้เลยนะเท่าไหร่นะร้อย
180 88 89 ไม่ได้วัดนานแล้วพี่ใช่
เออ 188 89 เนี่ยส่วนสูงมันได้เลยอ่ะ
ครับ
เอออย่างซาคาอินี่เท่าไหร่ก็ประมาณนี้แหละซาคาอิก็ประมาณเนี้ยอืม
แต่เขาตัวหนาไง
เออแต่เขาตัวหนาก็เรามีเวลาอีกสัก1 ปีในการบิวตัวเอง
ครับ
ในเรื่องของการเล่น weight training นักเตะที่เรายึดเป็นแนวทางมีไหมใน ฟุตบอลยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราคิดว่าเราจะเอาสิ่งที่ดีๆของพวกเขามา adapt มาปรับกับเรา
อืมก็มีนะส่วนมากก็ดูแบบหลายๆทีมหลายๆคนอะไรเงี้ยแบบ
อืม
อาจจะแบบเอามาผสมผสมแบบปรับใช้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
มีตัวอย่างนิดๆไหมข้อดีของใคร
ก็ของมาร์ติเนสครับแมนยู
ของแมนยู
แบบการออกบอลเขาอะ
อ่าฮะ
ใช่การออกบอลแบบแทงแนวลึกแทงแนวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
ก็จริงๆแล้วกองหลังสมัยใหม่เนี่ยมันต้องออกบอลจากแดนหลังได้ดีด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นบอลบิวอัพมันก็จะขึ้นเกมจากแดนหลังถ้าเราไม่เสียบอลจากแดนหลังไปจบที่ข้างหน้าทีมได้ประตูนะโอ้โหก็ได้เครดิตไปเต็มๆนะครับเป้าหมายซีซั่นหน้าของทรงวุฒิ
ใช่
ใคร่ครวญ
ก็ อืม เราก็ต้องแบบ
ยึด11ผู้เล่นตัวจริงให้ได้
ใช่ครับพยายามแบบ
อืม
พยายามให้ตัวเองแบบได้ลงเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือแบบพาทีม ประสบความสำเร็จสักรายการ
ครับผมอยากได้แชมป์แชมป์อะไรเงี้ยอยากได้แชมป์กับสโมสร
เออ นะแล้วถ้ามีโอกาสได้ไป ค้าแข้งหรือได้มีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมลีกเจลีกอะไรเงี้ยก็ดีนะพี่ว่าที่ไปมาพี่ก็ยังรู้สึกว่าอยากให้เกมไปคนหนึ่งเพราะว่าที่นู่นเขาจะชอบเด็กอายุ21ถึง23พี่ก็มองเนี่ยทรงวุฒิ
ครับก็ ครับ
ใคร่ครวญซีโฟ ปุรเชษฐ์อะไรเงี้ยแนวเนี้ยไปได้
ครับ
ก็จะได้ไปเห็นสาวๆญี่ปุ่น <laughs> ได้เห็นทัศนคติของการฝึกซ้อมเขาเนาะ
ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับเมืองทองครับในซีซั่นหน้า
อืม ก็ อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆแบบในทุกๆเกมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับก็ จะทำผลงานตัวเองแบบกับทีมให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมนะครับนี่ก็คือน้องเกมทรงวุฒิ
ครับ
ใคร่ครวญนะฮะจริงๆจะคุยตั้งแต่จบ วันนั้นละโอ้โหโดนรุมถ่ายรูปดึงมาคุยก็คุยยากเหลือเกินนะแต่วันนี้ได้คุยแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
นอกรอบนิดนึงเป็นอะไรกับครูปรีชา
น่าแค่นามสกุล
<laughs>
น่าจะเป็นนามสกุลเดียวกันเฉยๆครับไม่ได้รู้จักอะไร
แล้วได้ซื้อหวยบ้างไหม
ไม่ค่อย
<laughs> แล้วเป็นอะไรกับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอน
ไม่ได้เป็นครับ
มีคนทักเยอะไหม
ก็มีบ้างแต่ช่วงนี้ไม่พี่เขาไปเล่นที่มาเลเซีย
อ๋อแต่ถ้าอยู่ทีมนี้อาจจะมีบ้างที่
ก็อาจจะมีบ้าง
ทักผิดมีไหม
<laughs> ไม่มี
ยังไม่มีนะแต่หน้าคล้ายจริงๆนะหน้าโคตรเหมือนเลยนะฮะก็ฝากทรงวุฒิยูรอฟสกี้ไว้ในอ้อมใจแฟนคลับเมืองทองด้วยแล้วกันนะฮะซีซั่นหน้าเขาโตขึ้นกว่าเดิมแน่แล้วก็น่าจะเป็นกำลังหลักของสโมสรเมืองทองนะฮะก็หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จเนาะเดี๋ยวก็คอยอัปเดตในเรื่องของการ
อย่าง ไม่ ครับ
training เรื่องของการเสริมตัวผู้เล่น ดีกว่าปีที่แล้วแน่ๆ
ครับ
นะครับ thank you ครับเกม
ครับผม ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ทรงวุฒิ ใคร่ครวญนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะของสโมสรเมืองทองที่กลับเข้าสู่การฝึกซ้อมเร็วกว่าเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเองก็มีเป้าหมายในการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปยึด 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรเมืองทองในซีซั่นหน้าให้ได้นะครับเขาก็เลยกลับเข้าสู่ทีมเร็วเช่นเดียวกับน้องๆคนอื่นๆนะฮะที่เริ่มมาให้สตาฟโค้ชทีมงานดูแลฟื้นฟูรักษาสภาพร่างกายครับก่อนที่วันที่ 26 มิถุนายนนี้นะฮะทีมเมืองทองชุดใหญ่จะกลับมาทำการ training ฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีด้วยนะครับ